ขอกราบนอบน้อมต่อองค์พระบิดาพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และกราบนมัสการพระคุณเจ้าทุกๆรูป รวมถึงเจริญพรญาติบุญญาติธรรมทั้งหลาย ผู้ที่มีความตั้งใจดีจะฟังธรรมทุกๆท่าน ในเช้าของวันนี้ เมื่อข้าพระพุทธเจ้า ได้เข้าเฝ้านอบน้อมต่อ องค์พระบิดาพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ท่านแล้วนั้น พระองค์ท่านได้ทรงเมตตา แสดงธรรมกลับมาแก่เราทั้งหลาย ดังนี้ว่า ข้อธรรมที่166คนชั่วนั้น เขาไม่รู้จักกลัวบาปกลัวกรรม ขอเพียงแค่ให้เขา ได้ทำความชั่วนั้นก็พอ ในที่สุด ย่อมไม่มีใครช่วยเขาได้ เพราะความไม่กลัวต่อกรรม ชั่วที่เขานั้นจะได้รับ เขาย่อมต้องได้รับความทุกข์ ที่มาจากการกระทำของเขา ลูกทั้งหลายเอ๋ย จงรู้จัก ระมัดระวังตนเอง อย่าปล่อยตน ให้เป็นเช่นนั้นเลย เพราะจะไม่มีใครช่วยเราได้ นอกจากเรา เลิกทำความชั่วนั้นด้วยตนเอง ลูกทั้งหลาย การที่เรากระทำอะไรไปแล้ว การกระทำอันนั้น ย่อมส่งผลกลับคืนมาสู่ตน ฉะนั้นการที่เราทำชั่ว ทำสิ่งที่ไม่ดี การกระทำอันนั้น ก็จะส่งผลกลับมาที่เราเช่นเดียวกัน จงอย่า ไปคบหา จงอย่ากระทำสิ่งไม่ดีเลย เพราะมัน จะเป็นสิ่ง ที่ขัดขวางชีวิตของลูก ไม่ให้ประสบความสำเร็จ การกระทำใดที่ไม่ดี ไม่ว่าจะเจตนา ไม่เจตนา จะทำด้วยกายวาจา ใจ ก็เป็นกรรม ที่ไม่ดี สุดท้าย ย่อมมีผลของกรรมส่งผลมา ลูกทั้งหลายเอ๋ย จงรู้จักระมัดระวัง เกรงกลัวต่อการทำชั่ว ทั้งหลายเถิด เพราะ การ ทำชั่วไปแล้ว ผลของการทำชั่ว ก็จะส่งผลมา ก่อนที่จะทำให้ระลึกนึกถึงผลที่ส่งมา และจงหยุดทำความชั่วเสียเถิด ชีวิตของลูกจะได้ไม่ต้องจมอยู่ กับความทุกข์ เพราะแท้ที่จริงแล้วจะไม่มีใคร ช่วยลูกได้เลย นอกจาก ตัวของลูก เลิกทำความชั่ว ด้วยตัวของลูกนั้นเอง ลูกทั้งหลาย ความชั่ว ก็เหมือนน้ำร้อน ที่เดือดเดือดอยู่ในหม้อ พร้อม ที่จะเทกลับมาสู่ตัวเรา อยู่ตลอดเวลา ได้รับแต่ความทุกข์ ได้รับแต่ความทรมาน ความเจ็บปวด ไม่สวยงาม ลูกทั้งหลายเอ๋ย จงหลบหลีกจากการทำชั่วเถิด แล้วชีวิตของลูก จะไม่มีสิ่งใด ทำร้ายลูกได้เลยเพียงแค่ให้ลูกนั้นเลิกทำความชั่ว ต่อไปข้อธรรมที่167ความชั่วนั้น อาจมีความรุนแรง เหมือนจะไม่มีใครหยุดมันได้ เหมือน ไฟ ที่จะเผาไปหมดทุกอย่าง แต่ในที่สุด มันก็จะเผาแค่คนที่ทำเท่านั้น ความดี แม้ว่าจะไม่มาแรง แต่ไม่ทำร้ายใคร เป็นเพียงเหมือนสายลมเย็นๆที่ทำให้ผู้คนที่ได้รับ เป็นสุข ผู้ทำก็เป็นสุข อยู่สม่ำเสมอ ให้การค้ำหนุนตน และผู้อื่นตลอดไป ลูกทั้งหลายเอ่ย การกระทำความชั่ว ถึงแม้ว่าจะรุนแรง ถึงแม้ว่าจะดูว่า มีพลัง ทำไปแล้วจะยิ่งใหญ่แต่มันก็คือไฟ ไฟยิ่งร้อนแรงเท่าไหร่ ก็ยิ่งเผาตนได้มากเท่านั้น เมื่อจุดไฟ เพื่อเผาสิ่งนั้นสิ่งนี้ให้มอดไหม้ ในที่สุด ตนจะเป็นผู้ที่โดนเผาเอง เพราะไฟ ที่เป็นความชั่ว ไฟ ที่เป็นสิ่งไม่ดี จะเผาเฉพาะคนทำ ส่วนบุคคลผู้อื่น ที่เขานั้นไม่ได้กระทำ ย่อมมีเหตุ ย่อมมีสิ่ง ที่จะนำพาให้เขา หลุดพ้นไปจากการกระทำ หลุดพ้นไปจากความชั่วที่เขานั้นไม่ได้ทำได้ในที่สุด ลูกทั้งหลายเอ่ย เวลาที่เจอกับความชั่ว เจอกับคนชั่ว การกระทำชั่วเหล่านั้น จงอย่ากลัวมันเลย เพราะมัน ไม่ทำร้ายเราหรอกเพราะเรา ไม่ได้ทำสิ่งที่จะทำร้ายก็คือตัวของเขาเอง ฉะนั้นไม่ว่าเขาจะทำความชั่ว จะทำอะไรก็ตาม ช่างเขาเถอะ อย่าไปกลัว อย่าไป ยุ่งกับเขา อย่าไปสนใจเขา ถึงเวลา เขา ก็จะหยุดเอง เหมือนถ้ามีคนด่าเรา เขาด่าด่าปล่อยให้เขาด่าไป ด่าไปเรื่อยๆ โดยที่เราไม่ต้องไปสนใจเขา ถึงเวลาเขาก็หยุดเอง ด่าไปด่าไป คำพูดของเขาก็สะท้อนกลับคืนเขา ยิ่งทำให้โมโห ยิ่งทำให้เป็นทุกข์เร่ากว่าเดิม นั่นแหละลูกเอ๋ย การกระทำความชั่ว แม้อาจจะดูรุนแรง เหมือนจะเผาไปหมดทุกสิ่งทุกอย่าง แต่แท้ที่จริง ก็เผาแค่คนที่กระทำ จงฝึกจิตใจของตน ให้สงบนิ่ง อยู่กับตนเอง ไม่ต้องไปสนใจ การทำชั่วของใครๆความดี ถึงแม้ว่าจะไม่มาแรง จะเหมือนสายลมที่เย็นๆพัดผ่าน ดูจะไม่มี อะไร ที่มารุนแรง ดูแล้วก็นิ่มๆเฉยๆ แต่สายลมเย็นๆนั้น เมื่อใครได้รับได้สัมผัส ก็จะมีความสุข สงบในจิตในใจ ได้รับแล้วก็รู้สึกสดชื่น เป็นสุขทั้งผู้ที่ได้รับและผู้ที่กระทำความดี จึงเป็นสิ่งที่ ควรจะรักษาเอาไว้ ควรจะกระทำ เพราะมีแต่เกิดประโยชน์ ให้แก่ ทุกคน ลูกทั้งหลายเอ๋ย การทำดี ยังเป็นสิ่งค้ำหนุนค้ำชูตนและผู้อื่นไปตลอดอีกด้วย จงกระทำแต่ความดีเถิด เพราะความดีนั้น จะเป็นสิ่งที่ทำให้เรา สดชื่นชื่นบานอยู่ตลอดเวลาจงรู้อย่างนี้ จงประพฤติปฏิบัติกระทำอย่างนี้ กระทำแต่สิ่งที่ดีละเว้นการกระทำชั่วทั้งหลายทั้งปวงเถิด แล้วลูกนั้นจะเป็นสุขสมหวัง ตลอดไป เพราะการทำความดี ไม่เคยให้โทษกับใคร นอกจาก จะให้แต่คุณ ให้แต่ประโยชน์ ค้ำหนุนค้ำชู หนุนนำจิตให้สูงขึ้นยิ่งยิ่งขึ้นไป จนกว่า จะเข้าสู่พระนิพพานต่อไป ข้อธรรมที่168ความดี ถึงแม้ว่าจะมีคนเอาสิ่งไม่ดีมาทำให้ดูไม่ดีไป แต่ในที่สุด กาลเวลา ก็จะเป็นสิ่งพิสูจน์ทุกสิ่งทุกอย่าง เมื่อน้ำฝน ชำระล้างสิ่งไม่ดีออกไป ทองก็ย่อมเป็นทองแท้แม้ว่าจะอยู่กับดิน เพียงแค่ รักษาความดีนั้นไว้ ให้เป็นความดี อย่างแท้จริงก็พอ ลูกทั้งหลายเอ๋ย การที่เราทำความดี ย่อมมีสิ่งมาทดสอบเยอะแยะมากมาย บางที ก็ทำให้ดู เหมือนจะไม่ดีไป บางครั้งก็มีเรื่องนั้นแทรกเข้ามา เรื่องนี้แทรกเข้ามา คนนั้นว่าอย่างนั้น คนนี้ว่าอย่างนี้ เป็นธรรมดา เพื่อพิสูจน์ว่าเรา เป็นคนดีจริงหรือเปล่า กระทำความดีจริงหรือเปล่า แต่ถ้าเกิดว่าเรานั้น รักษาความดีไว้ อยู่อย่างเดิม เหมือนทอง ที่อยู่กับพื้นดิน ถึงแม้จะโดนดินกบไป ถึงแม้จะเปื้อนจะเลอะจะเป็นแบบไหน หากชำระล้างมาแล้ว ก็ยังเป็นทองอยู่อย่างเดิม ความดีของเราถึงแม้จะมีสิ่งทั้งหลายเหล่านั้นมาทำให้ดู เศร้าหมองมัวหมอง ดูไม่ดีไป แต่ในที่สุดก็จะดีเอง เมื่อสิ่งต่างๆทั้งหลายเหล่านั้น ได้ผ่านไปหมดแล้ว ขอเพียงแค่ให้เรา รักษาคุณงามความดี รักษาสิ่งที่ดีนั้นเอาไว้ อย่างเดิม ไม่ให้หายไป ไม่ให้เปลี่ยนแปลงไป ลูกทั้งหลายเอ๋ย จงรักษาความดีของลูกๆไว้ ให้เหมือนทองแท้เถิดแม้จะเจอกับอุปสรรคแม้จะเจอกับสิ่งใด เจอกับอะไรก็ตาม ให้มันผ่านมันพ้นไป โดยที่เรา ไม่ต้องไปหวั่น ไม่ต้องไปกลัว ไม่ต้องไปท้อไปถอย ไม่ต้องเหนื่อยต้องสนใจกับมัน จงทำความดีต่อไปเรื่อยๆเถิด แล้วชีวิตของลูกนั้น ก็จะได้พบได้รับแต่กับสิ่งที่ดี ตลอดไปขอเพียงแค่ลูกนั้นรักษา ความดีไว้ให้เป็นความดี อย่างแท้จริง เหมือนทองแท้ ย่อมไม่กลัวกับการพิสูจน์ จงทำความดีของตน ให้ดีอย่างแท้จริง จะได้ชนะต่อการพิสูจน์คือการทดสอบต่างๆทั้งหลาย ถึงแม้ว่าจะทดสอบมากมายเพียงใด จะเป็นแบบไหน ถ้าเราเป็นคนดีทำความดีอย่างแท้จริง เราย่อม ชนะต่อการทดสอบต่างๆทั้งหลายทั้งปวง ลูกทั้งหลายเอ๋ย สิ่งของสิ่งหนึ่ง ถ้าจะมีค่าขึ้นมาได้ ต้องพิสูจน์ว่าเป็นของจริง เหมือนทองคำเหมือนเพชร สิ่งต่างๆทั้งหลายเหล่านั้น กว่าจะมีมูลค่าได้ คนจะยอมรับ ว่าเป็นสิ่งของที่มีค่า เขาก็ต้อง ผ่านการทดสอบมา ฉะนั้นการที่เราทำความดี ถ้าเราจะเป็นความดีเป็นคนดีอย่างแท้จริง เราก็ต้องเจอบทสอบต่างๆ เจอสิ่งทั้งหลายที่เข้ามาทดสอบความดีของเรา หากว่าเราผ่านบททดสอบ ทั้งหลายทั้งปวงแล้ว จึงจะได้รับ รางวัลแห่งความดี จึงจะได้ขึ้นชื่อว่าเป็นคนดี เป็นความดีอย่างแท้จริงจึงจะได้การยกย่องเคารพบูชาความดี จากผู้อื่น ฉะนั้นจงทำความดีตลอดไป จนกว่า จะเป็นผู้ชนะอย่างแท้จริง ด้วยความดีที่แท้จริงเถิด
สาธุ